สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ กุ้งแชบ๊วยนะครับไป ลุย ได้ครั้งกุ้งแชบ๊วยนะครับ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนู ebi chilli นะครับ ก็จริงๆมันเป็นเมนูของญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าวันนี้ครับผมจะมีการดัดแปลงให้มันเข้ากับรสชาติที่ผมชอบมากขึ้นนะครับสำหรับกุ้งผมทำการแกะเปลือกเอาเส้นดำหลังออกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะเหลือหัวไว้นะ เวลาเอาไปผัดซอสนะครับ จะได้แกะหัวออกมาดูด สิ่งสำคัญของเมนูเนี่ยครับคือกุ้งต้องแห้งเนาะเพราะว่าเราจะเอากุ้งไปทอดครับ ถ้าสมมุติว่ากุ้งมันเปียกเนี่ยครับบางทีน้ำมันมันจะระเบิดนะ เราจะเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วผมก็จะปรุงรสกุ้งด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยนะครับ เพื่อให้กุ้งมันมีรสชาติเนาะ และผมก็จะใช้ไข่ขาว1ฟองนะครับ ในการหมักกุ้ง แล้วผมก็จะใส่ แป้งข้าวโพดนะครับ ใส่ลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ไว้สำหรับคลุกทอดนะครับ ขยุมแป้งกับตัวกุ้งเลยนะครับ ให้มันเข้ากัน โอเค ในกระทะผมตั้งน้ำมันนะครับ ก็วิธีการเช็คว่าน้ำมันใช้ได้ยัง ผมจะใช้ตะเกียบไม้นะ จุ่มลงไป ถ้ามันขึ้นฟองแบบนี้ครับ น้ำมันร้อนแล้วนะ เตรียมทอดได้เลย เอากุ้งนะครับ ลงไปทอดเลยนะครับ ผมจะทอดด้วยไฟ กลางนะครับ สักประมาณ3นาทีนะ อย่าใส่กุ้งลงไปเยอะเกินไปล่ะ ดูดิ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะเนี่ย เบสหลักของชิลลี่ซอสเรานะครับ ผมจะใช้ โทบังจัง1ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครไม่มีอะครับ ใช้เป็นพวกโคชูจังก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ซอสมะเขือ3ช้อนโต๊ะ ผงไก่นะครับ ครึ่งช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชา และสำหรับคนไทยที่ชอบเผ็ดนะ ผมจะใส่พริกป่นแบบเผ็ดนะครับ ใส่ลงไปสักประมาณ1ช้อนชา เพื่อเพิ่มรสชาติซี้ดซ้าดนะ และนี่ผมมีขิงสับนะครับ สักประมาณ1ก้อนเล็กๆ กระเทียมสับ2กลีบ แล้วก็รากผักชีสัก1ต้นนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ สักประมาณ50 ซีซี คนให้เข้ากันเลย และชิลลี่ซอสนะครับ จะขาดต้นหอมญี่ปุ่นไม่ได้นะ ก็ ผมจะซอยต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ ให้เป็นเส้นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หั่นครึ่งอย่างนี้ แล้วก็พลิกด้านแล้วก็หั่นอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ซอยเลย และผมก็จะเริ่มผัดซอสเลยนะครับ ซอสที่เราทำเอาไว้ใส่ลงไป โอเค พอซอสเริ่มเดือดนะครับ ผมก็จะใส่นี่ ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ใส่ลงไป ค่อยๆผัดนะ แล้วก็กุ้งที่เราเอาไปทอดนะครับ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆคลุกนะครับ ให้มันเข้ากับตัวกุ้ง ก็เทราดใส่จานเลย ต้นหอมซอยนะครับ จะเพิ่มมูลค่า ให้กุ้งจานนี้ไปอีกนะครับ พริกอีกสัก1เม็ดเพื่อความจี๊ดจ๊าด ก็มะนาวสัก1ซี่ เสร็จ Ebi chilli นะครับ อันนี้สูตรสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ จะแปลกหน่อยนะ ที่ใส่พวกแบบรากผักชีลงไป แต่ว่าเชื่อผมว่ามันอร่อยขึ้น ดูดิ กินจากตัวก่อน รสชาติดีมากเลยนะ ออกเปรี้ยวเล็กๆ แล้วก็เผ็ดๆ แล้วก็หวานๆนะครับ จริงๆมันมีความคล้ายคลึงกับซอสเปรี้ยวหวานแหละ แต่มันจะมีความหอมของพวกสมุนไพรมากกว่า เพราะเราใส่พวกต้นหอมกับผักชีเยอะนะ ดูหัวตัวนี้ดิ มีไข่ด้วย ห้ามทิ้งอะนะ โอเค และอย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แอบเผ็ดเหมือนกันนะเมนูเนี้ย เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย